อุ๊งอิ๊งควงเศรษฐาลุยเยาวราชยังกักแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีขณะชูเพื่อไทยแลนด์สไลด์แก้เศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยนำโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยค่ะพร้อมด้วยนายเศรษฐาทวีสินนักธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ได้นำสสและว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคลงพื้นที่เยาวราชค่ะเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนื่องในวันตรุษจีนและพบปะพูดคุยกับนักธุรกิจในย่านเยาวราช ทางนี้ถือเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกที่นายเศรษฐาปรากฏตัวร่วมทำกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการนะคะพร้อมกับนางสาวแพทองธารหลังจากมีกระแสข่าวว่าเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยค่ะ ซึ่งจุดแรกนางสาวแพทองธารและนายเศรษฐาได้นำพรรคเพื่อไทยเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณมูลนิธิศาลเจ้าเทียนฟ้าบรรยากาศคึกคักค่ะประชาชนมาขอถ่ายรูปกันคึกคัก จากนั้นก็ได้เดินถนนไปยังร้านกาแฟชาตาสเปเชียลคอฟฟี่ค่ะเพื่อพูดคุยกับนักธุรกิจในย่านเยาวราชและอาหารสตรีทฟู้ด ขณะที่นายเศรษฐากล่าวถึงการตัดสินใจจะรับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยค่ะบอกว่าตอนนี้สมัครเป็นสมาชิกพรรคแล้วมาช่วยงานด้านเศรษฐกิจโดยจะช่วยดูเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่กับคนไทยส่วนการเลือกตั้งเข้ามาใกล้แล้วหากต้องรับตำแหน่งเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคพร้อมหรือไม่นายเศรษฐาบอกว่าตอนนี้แค่มาช่วยพรรคจากนั้นนางสาวแพทองธารก็กล่าวแทนนายเศรษฐาค่ะว่านักข่าวพยายามอยากให้ใช้คำว่าพร้อมจากนายเศรษฐาแต่คราวนี้เรารู้ทันโดยย้ำนะคะว่านายเศรษฐามาในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยและก็เป็นคนเก่งดังนั้นเรื่องเศรษฐกิจเราปรึกษาอยู่แล้ว และเมื่อถามย้ำว่านายเศรษฐาจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เพื่อไทยเกิดแลนด์สไลด์ได้หรือไม่นายเศรษฐาก็บอกว่าตนเป็นสมาชิกพรรคก็ปรารถนาที่อยากให้พรรคได้คะแนนเยอะที่สุดไม่อย่างนั้นคงไม่ได้มาช่วยส่วนการลงพื้นที่ทั่วประเทศหลังจากนี้อีกหรือไม่ณเวลานี้ตนเองยังเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแสนสิริอยู่ก็คงต้องดูเวลาด้วย แต่หากต้องลงการเมืองเต็มที่ต้องเคลียร์ตัวเองและลุยงานตรงนี้เลยหรือไม่นางสาวแพทองธารก็ตอบแทนนะคะว่าให้ตารางการลงพื้นที่กับนายเศรษฐาไปแล้วค่ะถ้าว่างวันไหนก็มาช่วยกันพบปะประชาชนเพราะนี่คือปัญหาระดับประเทศส่วนความเป็นไปได้ที่จะขึ้นเวทีปราศัยค่ะนายเศรษฐาบอกว่าขอให้รอดูแล้วกันอย่างไรก็ตามค่ะมีการถามย้ำว่าถ้าต้องขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยจริงๆพร้อมหรือไม่ประเด็นนี้นายเศรษฐาหัวเราะขณะที่นางสาวแพทองธารอมยิ้มค่ะจากนั้นพรรคเพื่อไทยก็ได้เดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดเล่งเนยยีนะคะและก็เดินทางกลับในทันทีค่ะในขณะที่วันนี้ค่ะบิ๊กป้อมได้อวยพรวันตรุษจีนแล้วนะคะขอให้ประสบแต่ความสุขกิจการรุ่งเรืองขอให้ปีกระต่ายนำพาคนไทยก้าวข้ามผ่านอุปสรรคร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวพัฒนาประเทศเพจพรรคพลังประชารัฐค่ะได้โพสต์ภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐค่ะพร้อมข้อความโดยกล่าวอวยพรเนื่องในเทศกาลตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ค่ะว่าซินเจียอยู่อีซินนี้ฮัวใช้ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญและมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมดังใจปรารถนากิจการรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาขอให้ปีกระต่ายนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่พี่น้องชาวไทยทุกคนและประเทศชาติให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงก้าวข้ามผ่านอุปสรรคพร้อมหล่อหลอมคนไทยทุกคนเป็นหนึ่งเดียวรวมกันพัฒนาประเทศชาติเพื่อความกินดีอยู่ดีสร้างเศรษฐกิจที่เข้มแข็งรุ่งเรืองต่อไป ขณะที่เทศกาลตรุษจีนที่เยาวราชปีนี้ร้านทองคึกคักค่ะประชาชนซื้อเป็นของขวัญให้กับลูกหลานซึ่งหลังการกราบไหว้บรรพบุรุษในเทศกาลตรุษจีนเรียบร้อยแล้วนะคะชาวไทยเชื้อสายจีนก็ออกมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซื้อของขวัญให้กับลูกหลานค่ะทำให้บรรยากาศที่ร้านขายทองคำย่านเยาวราชคึกคักเป็นอย่างมากมีลูกค้าออกมาเลือกซื้อทองคำในร้านต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยจากการสอบถามผู้ประกอบการค่ะพบว่าวันนี้หลังจากเข้ากราบไหว้บรรพบุรุษเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่ก็ออกมาเลือกซื้อทองคำเพื่อมอบให้กับลูกหลานเป็นของขวัญซึ่งทางร้านทองเองก็มีการจัดทำทองขนาดพิเศษค่ะเพื่อให้ลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้สะดวกในรูปแบบของการ์ดของขวัญราคาไม่สูงมากนักซึ่งราคาทองคำในวันนี้นะคะมีการปรับตัวลดลงค่ะเลยทำให้ลูกค้าเพิ่มมากขึ้นค่ะไปต่อกันที่ทิพานันแจ้งข่าวดีชาวลพบุรีนครสวรรค์ค่ะรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพคาดจะแล้วเสร็จในปีนี้ชูเป็นผลงานของพลเอกประยุทธ์พลิกโฉมการขนส่งทางรางประเทศไทยเดินทางได้อย่างรวดเร็ว นางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเร่งขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาระบบขนส่งทางรางค่ะซึ่งจะช่วยให้การเดินทางและการขนส่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้การดำเนินกิจการทางเศรษฐกิจทั้งเรื่องการทำธุรกิจการค้าการลงทุนเป็นไปอย่างสะดวกและรวดเร็วเสริมศักยภาพด้านเศรษฐกิจการค้าและโลจิสติกส์ค่ะเพื่อความอยู่ดีกินดีของประชาชนในภูมิภาค ซึ่งก็มีการผลักดันโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพงบประมาณก่อสร้างนะคะ สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะเป็นงานก่อสร้างทางรถไฟใหม่ขนานไปกับทางรถไฟเส้นเดิมช่วงลพบุรีปากน้ำโพนะคะระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรมีสองสัญญาค่ะสัญญาแรกก็คือช่วงบ้านกลับโคกกระเทียมนะคะเป็นการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ใหม่ค่ะที่จะเบี่ยงแนวเส้นทางเดิมช่วงที่ผ่านตัวเมืองลพบุรีระยะทางยี่สิบเก้ากิโลเมตรตอนนี้คืบหน้าไปกว่าร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดสอง แล้วสัญญาที่สองช่วงท่าแคปากน้ำโพค่ะเป็นงานก่อสร้างทางรถไฟใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งทางขนานกับเส้นทางรถไฟเส้นทางเดิมนะคะระยะทางหนึ่งร้อยสิบหกกิโลเมตรก้าวหน้าไปกว่าร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดหกศูนย์ ส่วนงานติดตั้งระบบอาณัติสัญญาณโทรคมนาคมเดือนธันวาคมก้าวหน้าไปประมาณร้อยละ ยี่สิบหกจุดสามสาม ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ได้เน้นย้ำเรื่องการก่อสร้างที่ได้มาตรฐานและปลอดภัยให้ความสำคัญกับโครงการนี้และก็ลงพื้นที่ไปตรวจความคืบหน้าด้วยตนเองเมื่อปี หกหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าหากโครงการนี้เสร็จสิ้นนะคะจะเป็นความตั้งใจที่พลเอกประยุทธ์นั้นจะพลิกโฉมการขนส่งทางรางไทยให้รวดเร็วทันสมัยเพิ่มทางเลือกในการเดินทางให้กับประชาชนลดเวลาการเดินทางค่ะเพราะด้วยความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะทำให้ผู้โดยสารใช้เวลาเดินทางระหว่างกรุงเทพนครสวรรค์แค่สองชั่วโมงสี่สิบนาทีเท่านั้นค่ะลดต้นทุนการขนส่งด้านโลจิสติกด้วยการรองรับการขนส่งสินค้า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ตันต่อวันในปี ห้าเจ็ด กระตุ้นเศรษฐกิจการค้าขายดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติเพิ่มโอกาสทางเศรษฐกิจกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคและท้องถิ่นซึ่งพลเอกประยุทธ์นั้นให้ความสำคัญกับการพัฒนาทุกพื้นที่ไม่มีแบ่งแยกหรือเลือกจังหวัดค่ะและไปปิดท้ายกันที่ธนวัฒน์ชี้ทุนจีนผิดกฎหมายค่ะควรที่จะเร่งกำจัดแต่หากทำถูกต้องก็พร้อมสนับสนุนเพราะเศรษฐกิจภาพรวมนั้นยังคงต้องการเงินต่างชาตินายธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจได้เปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะว่าการเข้ามาของทุนจีนค่ะต้องแยกประเภทให้ชัดเจนถ้าเป็นทุนผิดกฎหมายก็ควรที่จะกำจัดออกไปเพราะว่านำมาซึ่งอาชญากรรมและส่งผลเสียต่อภาพรวมของเศรษฐกิจของประเทศแต่ถ้าเป็นทุนที่ถูกต้องตามกฎหมายมีการลงทุนอย่างถูกต้องควรสนับสนุนค่ะพิจารณาให้รอบคอบเพราะจะส่งผลดีกับภาวะเศรษฐกิจมากกว่าเพราะประเทศยังคงมีความต้องการเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเพื่อจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงที่กำลังฟื้นตัวทำให้สามารถฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่อง และสำหรับกรณีของนอมินีต่างชาติที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบถึงแม้จะทำได้ยากแต่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเช่นเดียวกันกับกรณีทัวร์ศูนย์เหรียญก่อนหน้านี้เพราะจะไม่มีเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNNNews Breaking News